ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าแว่นที่เขาบอกว่าสามารถกรองแสงสีฟ้าได้เนี่ยสามารถช่วยกรองแสงสีฟ้าและถนอมสายตาเราได้จริงไหม แต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบเรื่องนี้กันนะคะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแสงสีฟ้ากันก่อนค่ะ เคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่าหน้าจอที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันเนี่ยมีการปล่อยแสงสีฟ้าออกมาทำลายสายตาเรา หรือว่าทำให้เราปวดหัวได้ค่ะ แล้วมันเป็นจริงอย่างนั้นไหมคำตอบก็คือ จริงค่ะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความเซนซิทีฟแตกต่างกันค่ะ การได้รับแสงสีฟ้าตามธรรมชาติเนี่ยจะส่งผลต่อการควบคุมวงจรการนอนหลับและการตื่น แถมยังช่วยเพิ่มความตื่นตัวในเวลากลางวันด้วย แต่ในทางกลับกัน การได้รับแสงสีฟ้าเทียมจากหน้าจอมากเกินไปเนี่ยอาจส่งผลกับดวงตาของเราได้เช่นกันค่ะ ซึ่งผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ก็มีอย่างเช่น อาการตาล้าค่ะ เพราะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมีการกระจายตัวมากกว่าแสงความยาวคลื่นอื่นๆ ทำให้ดวงตาเนี่ยจะต้องใช้ความพยายามในการโฟกัสมากขึ้น ทำให้ดวงตาทำงานหนักมากเกินไปจนเกิดความล้า และถ้าหากเราจ้องหน้าจอมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการตาล้าจากดิจิทัลได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังรบกวนรูปแบบการนอนหลับค่ะ เพราะว่าการได้รับแสงสีฟ้าในเวลากลางคืน สามารถยับยั้งการผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมการนอนหลับ ทำให้นอนหลับยากขึ้นด้วย และที่สำคัญก็คือมีการส่งผลกระทบระยะยาวด้วย เพราะการได้รับแสงสีฟ้ามากเกินไปเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่ความเสียหายต่อจอประสาทตาได้ด้วย แต่อาการเหล่านี้นะคะ ก็ไม่ได้มีการยืนยันว่าจะส่งผลกระทบต่อทุกคนนะคะ แต่สำหรับใครที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปหาแว่นกรองแสงสีฟ้ามาใช้เลยไหม จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่วิธีเดียวค่ะ มันมีวิธีอื่นที่ช่วยได้เหมือนกัน
ถ้าไม่ใช้แว่นกรองแสง เราก็สามารถป้องกันดวงตาจากแสงสีฟ้าได้ โดย หนึ่ง ใช้กฎ ยี่สิบ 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 นั่นก็คือเวลาที่เรามองหน้าจอทุกๆ ยี่สิบ นาที ให้พักสายตาเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที โดยมองไปที่วัตถุที่อยู่ห่างออกไป ยี่สิบ ฟุต หรือประมาณ หก เมตร เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อตาได้ผ่อนคลายลง สอง ลดความสว่างหน้าจอ ให้อยู่ในระดับที่สบายตา หรือเปิดใช้งานฟิลเตอร์แสงสีน้ำเงิน หรือ Blue Light Filters หรือ Night Mode ซึ่งตอนนี้จะมีอยู่ในอุปกรณ์ดิจิทัลส่วนใหญ่อยู่แล้ว ฟีเจอร์เหล่านี้จะช่วยลดการปล่อยแสงสีน้ำเงินลงได้ สาม จัดตำแหน่งหน้าจอให้เหมาะสม จัดตำแหน่งดวงตาอยู่เสมอกับส่วนบนของหน้าจอ ใช้แสงสว่างที่เหมาะสมเพื่อลดแสงสะท้อน และหลีกเลี่ยงการทำงานในห้องมืด สี่ กระพริบตาบ่อยๆ การใช้หน้าจอจะทำให้อัตราการกระพริบตาลดลง ซึ่งนำไปสู่ภาวะตาแห้ง ดังนั้นการกระพริบตาบ่อยขึ้นจึงช่วยได้
ข้อสุดท้ายค่ะ เข้ารับการตรวจตาเป็นประจำนะคะ เพื่อจะได้มั่นใจว่าสายตาของเราไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ
เรื่องน่าสนใจยังไม่หมด ติดตามชมคลิปเต็มไข ห้า ข้อสงสัยปัญหาเทคโนโลยีได้ที่ YouTube ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส